โอเคครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสามสี่โอ้โห
สวัสดีนะคะ FC สวัสดี FC ทั่วโลกนะคะวันนี้ก็มาอีกแล้วนะคะขายของเหมือนเดิมนะคะ FC
จับครับให้กรรมการจับนะลูกให้กรรมการจับ ให้กรรมการจับไปรายงานตัวครับ
นี่มีอะไรบ้างเนาะมาดูกันเลย
ทีนี้ระดับประถมนะครับตัดลูกนะครับ
นี่ยังเหมือนเดิมนะคะ FC ยังมีลูกชิ้นนะคะ
อนุบาล
ยังมี
เอา
เส้นชัย
ลูกชิ้น
เอาเด็กไปวิ่งอะยังกับปล่อยปูใส่กระดงไม่รู้รั้วใครเป็นรั้วใครวิ่งไป
เส้นชัย ขยับครับขยับครับแปดสิบเมตรครับ
ยังเหลืออีกนะคะ FC นะคะท่านใดสนใจอยากจะสนับสนุนนะคะ ของสาวปานแล้วก็แม่บุญถิ่นนะคะแม่เจ้ยจำปาดงนะคะ
เส้นชัยขยับไปแปด
ก็สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ วันนี้มีเหมือนเดิมนะคะ ลูกชิ้นปิ้ง แล้วก็
เอาน้ำแข็งเราเดี๋ยวค่อยจะซื้อเงินก็เองนะ
มี
ต่อไปนะครับเป็นประถมต้นก็คือป
มีหลายอย่างเนาะ
.1 ถึงป .3 นะครับ
ผักเราก็สดๆนะคะ FC เออนี่ผักจิ้มลูกชิ้นนะคะ
ขยับไป
นี่จะเป็นนะคะเมี่ยงเนาะเมี่ยงจิ้มลูกชิ้น
ทีที่หนึ่งนะครับชาย
แล้วก็จะมีน้ำน้ำยังเหลือเยอะอยู่นะคะ FC
สูง
แล้วก็มีเหมือนเดิมโอ้
ครับเบอร์ของคุณสารครับ
ได้ได้ นี่นะคะ
กรรมการจับหนึ่งสองสามสี่ครับประจำตำแหน่งครับ
มีเหมือนเดิมนะคะมะม่วงเราก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ผลไม้นะคะ สุดๆนะคะ ขายแค่สิบบาทนะคะ
เดี๋ยวนะครับ
FC
รอแป๊บหนึ่ง
ท่านใดอยากจะสนับสนุนนะคะ สาวปานแม่เจ้ยนะคะ ก็นะคะ รีบรีบอุดหนุนเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าวันนี้มีนะคะ นักเรียนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปลู่ดูการแข่งขันกันนะคะ
จะวิ่งตัดลู่วิ่งไป ฮีทที่หนึ่งสีเหลืองห้วยตะเปิดตามด้วยหนองคลองถ้าจำไม่ผิด
ต่อไปเป็นทีมที่สองชายนะครับ
ตัวที่สามเงี้ยตะเปอะ
เห็นวิ่ง
บ้านห้วยตาเปอะแล้วก็บ้านมะนาวนะคะ
ตัวน่ารักไม่เริ่ม
ดินส้มส้มรวม
ค่ะน้องๆนะคะ ทีมสนับสนุนน้องๆด้วยเด้อค่ะ FC
ครับฮีทที่
แม่ๆก็มาให้กำลังใจลูกๆหลานๆนะคะ
ฮีทที่สอง
FC อยากจะสนับสนุนนะคะ อยากจะให้นะคะ
อยู่เส้นชัยพร้อมไหมครับ
ของขวัญนะคะกำลังใจนะคะสำหรับนักกีฬาก็เนาะ
เส้นชัยพร้อมจับหนึ่งสองสามสี่ยกมือเลยครับหนึ่งสองสามสี่ยกมือเลยครับท่านผู้ชายครับหนึ่งสองสามสี่โอเคครับพร้อม
พร้อมนะคะนี่
ถึงยังไงครับโอ้โหงานเข้าครับ
ขอบสนาม โอ้โห
เข้าที่
เข้าที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เข้าลูกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวก็นะ
ระวังยกตูด ระวังยกตูดขึ้นลูก ยกตูดขึ้นเลยแม่
วิ่งมาแล้วครับ ห้ามตัดลู่นะลูกห้ามตัดลู่ห้ามตัดลู่โอ้ยคือเรียนน้ำกลนกันเนาะบัดนี้เนาะเออเอา
ให้อภัยได้ครับ ให้อภัยได้ไม่เป็นไร
เออหนึ่งสองสามสี
ต่อไปเป็นหญิงนะครับ คุณครูจัดให้หน่อยนะครับ สัญญาณไม่ไม่ถึง
ตามตูดเราทำไม
ถ้าพร้อมเอาธงลงก็แล้วกันนะถ้าไม่พร้อมก็ยกธงขึ้นนะครับ
นี่
เห็นไหมคะ FC น้อง
อ่าเส้นชัยครับ พร้อมหรือยังครับจับหนึ่งสองสามสี่
นักกีฬาเนาะตอนนี้ก็กำลัง วิ่งนะคะวิ่ง
ยกมือ เรียบร้อย
นี่นะคะพ่อพ่อแม่แม่ก็มาวันนี้มาเยอะนะคะวันนี้ก็มาเยอะ
ให้กรรมการจับเท่านั้นนะครับ คุณครูอย่าเพิ่งรับลูกนะครับ
เพราะว่าสิบหกหมู่บ้านนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ
เส้นชัยครับจับหนึ่งสองสามสี่เส้นชัยพร้อม พร้อมไหมครับ
จุดสตาร์ทพร้อมเข้าที่
พร้อม โอเคครับ
เป็นผู้หญิงนะคะ ตอนนี้
ระวังยกจุด
จะเป็นผู้หญิงนะคะ มาแล้วนะ FC
ปล่อยตัวออกมาแล้ว วิ่งตามลูกนะครับ โอ้โห เร็วครับจับหนึ่งสองสามสี่เข้าได้หรือเปล่า เข้าได้หรือเปล่าวิ่งไปครับจับหนึ่งสองสามสี่โอเคครับหนึ่งสองสามสี่ได้อยู่ครับ คนที่สี่คนไหนเอ่ย
ประชาสัมพันธ์ไปยังลูกๆอนุบาลนะครับห้าไอหกสิบเมตร หลังจากร้อยเมตรเสร็จจะกลับมาชิงชนะเลิศเลยนะครับ เพื่อให้ลูกอนุบาลไปตามอัธยาศัย
โอ้
อนุบาลเพิ่นก็คือเฮาเลยครับ
บ้านมะนาวนะคะ
ขยับไปเลยครับเส้นชัยครับ ต่อไปเป็นร้อยเมตรครับร้อยเมตรพี่แสงครับ ขยับเลยครับ
นี่นะคะ โอ
อ๋อเชน้ร้อยเมตรร้อยเมตรครับร้อย
มารายงานตัวนะคะไทยที่ท่านที่เนาะ
หลังจากร้อยเมตรเสร็จนะครับ จะกลับมาชิงอนุบาลนะครับคุณครู
น้องๆนะคะที่ บ้านมะนาวนะคะเข้าไป
โรงเรียนไหนเข้าชิงชนะเลิศส่งผลมาด้วยที่ เก้าปีป่ะ พี่แสงขออภัยด้วยครับเดี๋ยวอีกฮิตที่สองครับแปดสิบฮิตที่สองกลับมาที่เดิมก่อนครับ ขออภัยด้วยฮิตที่สองครับ
ผมว่าอยู่มันคือจังตัวน้อยแท้
ครับ เดี๋ยวฮิตสุดท้ายครับเดี๋ยวฮิตสุดท้ายขออภัยด้วยครับ
เออ
ขออภัยด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ ไม่เป็นไร
ครับ อันนี้เป็น
เพิ่นครูสักดาเพิ่นอยาก
แปดสิบครับเป็นฮิตที่สองพอดี
โอ้เยอะมากเลย
เพิ่
ขออภัย
นะคะ
นอยากให้เพิ่
ด้วยนะครับ
นักเรียนนะคะวันนี้จะคึกคักกว่าเมื่อวานนะคะ
นย่างซื่อๆดอก
เพราะว่า
คุณครูบ่ได้
โอเค
จะมา
ย่าง
ครับฮิตที่สอง
แต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนาะได้ไป
สตาร์ทพร้อมเส้นชัยพร้อมเข้าที่
ได้ไปนะคะ
เข้าที่ครับ
จัดขบวนนะคะ
ขยับ
ค่ะแห่เนาะแต่วันนี้นะคะ มาที่โรงเรียนเลยนะคะ มาที่โรงเรียนเลยก็มาแข่งแต่เช้าเลยนะคะ
ระวัง ยกตูดยกตูด
ถอยออกจากเส้นหน่อยลูกถอยออกจากเส้นอ้าว
มาแล้วนะคะ
เหตุสุดท้ายของ
ถอยออกจากเส้น
รุ่นจิ๋วนะคะรุ่น
แปดสิบครับ
หน่อยครับ
จิ๋วเนาะ
ไปเลยครับ ตัดลูกก็ให้อภัยครับ เพราะว่าแสงแดดมันแยงตา
โอ้โหครับมาแล้วหนึ่งสองสามสี่
เป็นร้อยครับใช่ไหมพี่ต้อยหมดแล้วรายการนี้เป็นร้อยครับร้อยร้อยเมตรร้อยเมตร
ขยับไปครับหนึ่งร้อยเมตรครับ
ต่อไปก็จะเป็นหนึ่งร้อยเมตรนะคะ
ปสี่ห้าหกฮีทที่หนึ่ง
ตชดการท่าบ่
อ่าขยับออกจากเส้นหน่อยครับ ขยับออกจากเส้นหน่อยครับ ลูกแรกนี่ครับ ติดหมดเลย
นี่นะคะ สนามก็กว้างมากเลยนะคะ FC บรรจุน้องๆได้เยอะทีเดียวเนาะอันนี้จะเป็น 16 หมู่บ้านนะคะ นี่นะคะ สนามฟุตบอลนะคะวอลเลย์บอล เห็นไหมคะ FC
จุดสตาร์ทพร้อมนะครับ
ชาวบ้านก็มาเยอะนะคะ วันนี้ มาเยอะกว่าเมื่อวานนะคะ เมื่อวานจะไม่เยอะขนาดนี้ โอ้ อันนี้จะขยับเข้าไปอีกนะคะ เป็นหนึ่งร้อยเมตร
ระวัง ระวังยกตรวจขึ้นลูก ระวัง
มาแล้วนะคะ นักกีฬา
เอาสี่ทีมนะครับ ไปเต็มที่ครับ ไป ไป
โอ้
ไปให้สุด
ลำดับที่หนึ่งน่าจะเป็นห้วย
ทีมที่สองพร้อมเลยครับลงยก
มาแล้วนะคะ FC
ลงลงเลย
ลำดับที่หนึ่งน่าจะเป็นห้วย
โอ้สีเหลือง สีเหลือง เหลืองชมพูนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ ก็มาให้กำลังใจโอ้เยอะมากเลยนะคะ วันนี้ ผู้ปกครองก็มาแต่เช้านะคะ วันนี้ไม่หนาวเหมือนเมื่อวานนะคะ
ต่อไปเป็นชุดที่สอง
วันนี้จะไม่หนาวเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานนี้หนาวมากเลย
ปลายนะครับสี่ทีมหกครับ
นี่นะคะ
สตาร์ทพร้อม
หนึ่งร้อยเมตรนะคะ
ขยับเลยพี่ ขยับไปครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ